ปูปุ๊บ
อืม
ฉันรอมานานแล้วนะ
อืม
แล้วไม่รู้ว่าต้องรออีกนานแค่ไหน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ตรวจหรือเปล่า
อืม
ถ้าอีกสิบนาทีไม่ได้เรื่องเนี้ยนะ ฉันจะขอคุยกับผอโรงพยาบาลแล้วนะ
อ่าตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวรบกวนติดต่อแคชเชียร์ได้เลยค่ะ
แคชเชียร์
ค่ะ
ให้ฉันไปจ่ายค่าอะไร ตรวจฉันก็ยังไม่ได้ตรวจ ฮะ นี่ทำงานกันยังไง รอนานก็นาน ตรวจก็ยังไม่ได้ตรวจ ไปตามผอโรงพยาบาลให้ฉันเลย ฉันจะขอ complain แล้วนะ นี่หิวก็หิว ข้าวเช้าฉันก็ยังไม่ได้กินนะ
พอลลี่ข้าวเช้าน่ะเธอกินแล้วนะ
อ้าวเหรอ ข้าวเช้ากินแล้ว แล้วไง กลางวันฉันยังไม่ได้กินนะ นี่ฉันก็ต้องมาตรวจอะไรอีกเนี่ย
นี่ไงข้าวกลางวันของเธออะที่เธอแย่งฉันกินจนหมดนี่ไงกินคนเดียวเลย
อ้าวเหรอ
อืม
กลางวันฉันกินแล้ว แล้วนี่ฉันต้องตรวจ ฉันก็ต้องอดตรวจนะสิ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาบอกฉันว่าเตรียมตัวมาไม่ดี เธอนี่ยังไง
เฮ้ยพอลลี่หยุดโวยวายได้แล้วครั้งเนี้ยเธอได้ตรวจแล้วนะ เดี๋ยวที่รอเนี่ยก็รอไปแค่จ่ายตังค์ ปะปะกลับบ้านกลับบ้าน
เดี๋ยวเชิญทางนี้ได้เลยนะคะ
ไปไปตรวจแล้วอืมไป
อ้าวเหรอ
ถ้าอยากทราบว่าเราแก้ปัญหานี้กันยังไง ติดตามได้ใน Alzheimer Flow So Easy ในงาน Quality Forum สองพันสิบสี่ นะคะ